Hi, this is Joe.
Hi, this is I.
Today we Zummart wish to introduce the Westin Siray Bay Resort at Phuket. During this COVID period, we wish to travel, but in the same time we mean to spend our holiday more inside the resort. So choice of the resort is not only based on room and villa type, but more on what we could enjoy at the resort. Various facilities and inclusive of package that we choose is very important to make our holiday valuable. The Westin Siray Bay at Phuket is perfect choice with various room and villa type, facilities and more. Real 5-star complete resort that will perfect your holiday choice. Also, Zummart negotiate with the resort to offer exclusive deal of all-inclusive package, which will value your holiday surely. All information are our personal opinion that please feel free to share your opinions freely. Please like and subscribe Zummart channel. It will help us a lot.
Today, I will introduce my visit to Westin Phuket Resort, which is surely SHA Plus 5-star resort. Our video will show their location or exclusive special deal. Deluxe Sea View Pool Access, Sala Pool Villa, 1 bedroom Sala Pool Villa, 2 bedroom Sala Pool Villa, and various free facility to enjoy. Also, spa and cooking class with additional charge. Let's watch it together. Location of Westin Phuket ใช้เวลาในการเดินทางจากสนามบินภูเก็ตไปยังที่พักเพียง 45 นาที ซึ่งตัวโรงแรมใกล้สถานที่ท่องเที่ยวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์มากมายได้แก่ วัดชัยธาราราม และตึกโบราณสถาปัตยกรรมชิโนยูโรเปียนค่ะ All Inclusive Concept at Westin Phuket Resort by Zummart.com ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 แน่นอนว่าบางท่านก็อยากจะท่องเที่ยวหรือหาช่วงเวลาพักผ่อนแบบส่วนตัวไปพร้อมกับวิวทะเล หากคุณต้องการพักผ่อนและทานอาหารของโรงแรมเพื่อลดความเสี่ยงสถานการณ์โควิด -19 นั้น วันนี้ Zummart.com ได้จัดดีลสุดพิเศษให้กับคุณ โดยได้รวมอาหารเช้า เซตอาหารกลางวัน และเซตอาหารเย็นไว้ให้คุณเรียบร้อยแล้วค่ะ และส่วนเพิ่มเติมได้แก่ Free Flow of Beverage คุณสามารถดื่มเครื่องดื่มไม่อั้นตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาจนถึงเวลา 22 นาฬิกา โดยสามารถรับเครื่องดื่มได้ที่ Horizon Pool หรือห้องอาหาร Season Take ก็ได้เช่นกันค่ะ โดยคุณสามารถพักผ่อนและผ่อนคลายได้อย่างเต็มที่ที่ Westin Phuket Resort Deluxe Sea View Pool Access โดยเราขออนุญาตแนะนำห้องพักนี้เลยค่ะ Deluxe Sea View Pool Access โดยจุดเด่นของห้องนี้คือสระว่ายน้ำที่สามารถเชื่อมต่อกันได้ถึง 2 ห้องด้วยกัน เมื่อมองออกไปก็จะเห็นวิวทะเลอีกด้วยค่ะ โดยในช่วงนี้จำนวนผู้เข้าพักของทางรีสอร์ทค่อนข้างที่จะไม่แออัด ซึ่งหากคุณทำการจองในช่วงนี้ อาจทำให้คุณได้เป็นเจ้าของสระว่ายน้ำแบบส่วนตัวไปเลยค่ะศาลาพูลวิลล่า and one bedroom ศาลาพูลวิลล่า พูลวิลล่าแบบส่วนตัวสุดโรแมนติกเหมาะสำหรับคู่รักหรือครอบครัว ซึ่งมาพร้อมกับวิวทะเล หากคุณได้มาพักผ่อนที่เวสตินภูเก็ตเพียง2ท่าน ทางเราขอแนะนำห้องพักศาลาพูลวิลล่าค่ะ โดยคุณได้มาพักผ่อนพร้อมกับครอบครัวหรือเพื่อนๆ ทางเราขออนุญาตแนะนำห้องพัก One Bedroom ศาลาพูลวิลล่า with Extra Bed โดยทุกห้องทางเวสตินได้ออกแบบเตียงนอนให้มีความนุ่ม ทำให้รู้สึกหลับสบายและยาวนานมากยิ่งขึ้น ด้วย Heavenly Bed by Westin ค่ะ Two Bedroom ศาลาพูลวิลล่า ห้องพักพูลวิลล่ามาพร้อมกับ 2 ห้องนอนและห้องนั่งเล่นตรงกลาง เหมาะสำหรับครอบครัวหรือปาร์ตี้เพื่อนๆในโอกาสพิเศษต่างๆ ค่ะ โดยจุดเด่นของห้องนี้ได้แก่สระว่ายน้ำส่วนตัวที่มีความยาวถึง 12.4 เมตร และความกว้างถึง 9.5 เมตรด้วยกันค่ะ และที่สำคัญพูลวิลล่าสามารถมองเห็นวิวทะเลแบบใกล้ชิดเพียงเดินไม่กี่ก้าวก็ถึงชายหาดเลยค่ะ Various Facility ทาง Westin Phuket ได้เตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายมาไว้ให้คุณ ไม่ว่าจะเป็นตัวฟิตเนสเอง ทางโรงแรมได้จัดเตรียมเครื่องออกกำลังกาย แบรนด์ชั้นนำอย่างเทคโนจิม เพื่อให้คุณได้ออกกำลังกายอย่างไร้กังวล และจุดเด่นของฟิตเนสนั้นก็คือวิวนั่นเองค่ะ เมื่อคุณได้วิ่งบนลู่วิ่ง คุณสามารถดูวิวทะเลและออกกำลังกายไปพร้อมกันในเวลาเดียวกันได้ค่ะ และจุดเด่นที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือกิจกรรมทางน้ำนั่นเองค่ะ โดยคุณสามารถเล่นกิจกรรมทางน้ำได้ฟรี ไม่ว่าจะเป็น surfboard คายัก paddleboard และอื่นๆค่ะ Spa and Cooking Class ในส่วนของสปา ทางเวสตินได้รับความนิยมมาอย่างยาวนานจากแขกผู้เข้าพักและนักท่องเที่ยวค่ะ อย่าพลาดที่จะลองทำสปาที่เวสตินภูเก็ต โดยคุณสามารถทำการจองดีลในราคาสุดพิเศษได้ที่ Zummart.com และถ้าหากคุณต้องการหาช่วงเวลาดีๆ ในการทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัวหรือเพื่อนๆ ทางเวสตินภูเก็ตยังสามารถจัดคลาสทำอาหารจากเชฟที่มีประสบการณ์โดยตรงให้คุณ โดยเมื่อคุณได้เรียนจบคลาส ทางเชฟจะมอบใบ certificate ให้คุณด้วยนะคะ
Find special deal and promotion of the Westin City Bay Phuket Resort at Zummart.com. Your like and subscribe will always help us. Bye!